รถไถคันนี้เกือบยี่สิบปีแล้วทุกคนสิพาคุณแม่ไปซื้ออะไร
ตาทานเนี่ย
เลือกเอาคันหนึ่งมาคันไหน เซอร์ไพรส์อ่ะล่ะซื้อให้คันหนึ่งเลือกเอาซื้อรถให้แล้ว
โอ้ยดีใจพี่น้อง
เอาอวยพรให้หลานเนี่ย
โอ้ยเจริญเจริญเด้อ
มาเบิ่งรถไถเพิ่นหักเพิ่นมากมากพี่น้องรถไถ รถไถคันนี้จักปีเหรอแม่
สิบสี่สิบสี่มาอยู่น้ำเฮาสิบสี่
โห ไฟไฟแตกแล้วอะทุกคน
มาอยู่น้ำเฮาสิบสี่อยู่น้ำเพิ่นเจ็ดเป็นประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ
รถไถคันนี้เกือบยี่สิบปีแล้วทุกคนมันเอียงเขาแม่ไปซื้อเอียง
ถ้าว่าแม่ว่าสิเขาไปซื้ออะไรอันนี้มันหากว่าสิไปหดนะ
อ๋อนะสิไปนะคุณแม่จะไปนา อะไรมันหักสิ
แม่อะไรมันหาไป
สิพาคุณแม่ไปซื้ออะไรเอาคันนี้ไหม
เอาเลยค่ะ โปรโมชั่นด้วย
มีโปรอะไรบ้างครับ
ช่วงนี้จะเป็น ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าเลยค่ะหกเก้า
อ๋อซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าถ้าเงินสดเหรอจ๊ะ มาให้กำลังใจคุณแม่แหละวันนี้วันวันดีเนาะเจ็ดมีนาสองห้าหกแปดนี่ซื้อรถไถให้ เอาหอมแก้ม
ขอบคุณมาก
เออ นี่ล่ะย้ำคือดิวอยากจะบอกว่าเวลาเรามีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยหรือแบบแม่เรามีชีวิตอยู่อย่างเงี้ยเพิ่นอยากได้ยังกะไห้แล้วแล้วไปแหละแฟนคลับมันคือความสุขเพิ่น แม่ดิวอยู่กับหนองนาอยู่กับโคกอยู่กับอยู่กับทุ่งนาป่าเขาอะไรเงี้ยสวัสดีจ้า ขอส่วนลดหน่อยเร็ว
ใช่ค่ะ
อันนี้เงินสดต้อง
อ่าหนูจะเอาไปจดเป็นรถการพิเศษให้ค่ะ
เงินสดเจ็ดแสนหกทุกคน
ใช่ค่ะ
อุ๊ย
แล้วก็
ราคาน่ารัก
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะที่อุดหนุนน้องดิวมาตลอดขอบคุณมากๆค่ะ
แฟนคลับซื้อคลิปให้บุกพี่ดิวหน่อยเด้อ ซื้อ
พ่อให้แม่เรียบได้อาศัย
รถ รถไถให้แม่
ค่ะ
ขอบคุณครับไอ ซื้อรถให้แล้ว
โอ้ยดีใจพี่น้อง
เอาอวยพรให้หลานเนี่ย
โอ้ยเจริญเจริญเด้อที่ดูแลแม่ดีมาตลอดค่ะเอ้ยมีความสุขความเจริญนะลูกเหตุหยังทำมาค่ะขึ้นเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุสาธุสาจะเป็นดีกับแม่ดีดีกับแม่มาตลอดขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ
ดีใจเด้อเราดีใจเด้อ
ขอบคุณมาก
ได้แล้วคันไม่นี่ คือสิสมใจคือสินอนหลับฝันดีนะแฟนคลับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ